หลายปี กว่าจะออกมาได้ ก็เพราะไปค้ายาเสพติดให้ไอ้พวกห้าคิง ว่าเลยโดนตำรวจจับอ่ะ ตอนนี้พ้นโทษออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าไอ้พวกห้าคิงจะเป็นยังไงบ้าง พูดแล้วก็คิดถึงพวกมันเหมือนกัน
ทำไม
จะได้กลับมาค้าขายทำกำไรกันอีกไหมนะ <laughs>
มีการจับมือ พี่ๆมัธยมจะมี FC น้องๆประถมคอยจับมือ <laughs> นักแสดงเป็นพี่มัธยมนะคะ ชุดนี้มัธยมอะไรคะคุณโมปออะไร
2 3
เสีย
อันนี้
ยศอยู่ไหม
ม .2 กับม .3
เปิดประตูหน่อย
เดี๋ยวมีน้อง
ค่ะ
โยโย่
ประถมรับเชิญมาด้วย
ใครมาเคาะประตูวะมันเรียกวะ
ค่ะ อันนี้เป็นเสี่ยสมยศนะคะ แสดงโดยเสี่ยสมยศ
ไอ้หยา
ชื่อจริงเลยค่ะ
จำตาแดงกับซิ
ตั้งแต่เสียติดคุกไปพวกผมขาดรายได้ของขาดไม่มีขายเลย
<laughs>
พวกข้าคิงคนอื่นๆเขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคมกันไปหมดละ เหลือผมกันสองคนเนี่ยแหละที่ยังเลวเสมอต้นเสมอปลาย ว่าแต่เสียกลับตัวกลับใจเป็นคนดีหรือยังครับ
<laughs> อ้อเหรอจะกลับตัวเป็นคนดีตลกอ่ะพวกลื้อมาก็
เอาละงานใหญ่ ใครอะ
และสร้างครอบครัวเป็นหมู่บ้าน
ชาวบ้าน
มีกำนันทรงเป็นผู้นำ และมีผู้ใหญ่บ้านชื่อคำ ทำหน้าที่ดูแลหมู่บ้านแห่งนี้
เสียงผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่ การแสดงคือ